แรงแล้วครับแรงแล้ว รอบสองแรงแล้ว รถตีดินครับผม หวานได้ดำได้เลยอะใช้รถดำได้เลยอะแบบ ยกครับยกหลังครับ อ๋อซ้ำครับซ้ำ เราเละดีจังครับ หญ้าไม่เหลือ เครื่องเราใช้ใหญ่มากเลย เรียบเลย แล้วเครื่องยนต์ใหญ่นะ งานแป๊บเดียวเสร็จครับ เราอยู่ที่ครับปทุมธานีครับตอนนี้ บรรยากาศมุมสูงๆครับ กับสายจวด รถตีดินครับเครื่องน่าจะเป็นหกสูบนะ รถเกี่ยวมาเลยช่วงล่างรถเกี่ยวเลยดูดิ ตู้แอร์อย่างดีครับเย็นสบาย แต่ฝุ่นน่าจะน้อยกว่ารถเกี่ยวอ่ะ อยู่กับน้ำอยู่กับอะไรเงี้ย เครื่องหกสูบครับ นี่อ่ะคล่องมาก เละเลยมาถึงดำได้เลยอย่างเงี้ย ก็คลิปนี้ก็จะเจอแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ จะมีอะไรเก็บมาฝากเรื่อยๆครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ในเมืองใหญ่ ปทุมธานีครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ